สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกัน Nang Mew Channel คือเก่าเด้อพี่น้องจ้ามาพี่น้อง วันนี้กินตำมะเขือเทศแซลมอนนะคะตำมะเขือเทศได้พี่น้องนี่ตำมะเขือเทศนะคะ ใส่ปลาแซลมอนแล้วก็ปูอัดจ้ามาว่าลูกสาวให้มาเข่ากล่องนะแม่ก็มาลูกสาวกำลังอาคารนะจ๊ะผักก็มีผักสลัดจ้ะพริกหวานแล้วก็ผักอัน อันกะหล่ำนะคะ แล้วก็อันหมากองุ่นแก่เผ็ดมาเด้อพี่น้องมาจะจวดจะจวดนำกันนะคะปลาไหลย้ายห่าง กินเลยลูกคำแรกแหกมันซะพี่น้องจ้าเห็นมือเขาบอกพี่น้องเขามานั่งข้างๆแม่นี่ เอ้าอืมอร่อยไหมเผ็ดไหมล่ะเอาปลามาหยอดไปอืมเป็นหน่อค่ะมะเขือเทศตัวอัพผักอะไรเนี่ย
รูโคลา
รูโคลาที่เขาร้องเพลงรูโคลาดีกว่านะมาพี่น้องอือเอามาเนี่ยเอาไหมเอากระดาษแม่เนี่ยอืมไปลูกพี่น้องแต่บบินเด้อค่ะ กระดาษบบินเด้อค่ะอืมแซ่บพี่น้องลูกสาวกินกับเขานะพี่น้องครับไม่มีแร่ดินะ อืม มะนาวพี่น้อง อืม โอ้ยจะพอเขาวางมะนาวเลยพี่น้อง กระเทศอ่ะ มื้อนี้ น้ำแม่ออกมาก่อน พี่น้อง มันไม่งานมันไม่ของ ง่ายไหมขนาด ครับ ขวดบะหมี่ หาขวด เผ็ดเหรอลูก หืม เผ็ดเหรอ อืม ลืมข้าวไปพี่น้อง <coughs> ลูกสาว อยากกินน้ำแม่แต่สู้เพชรบ้าแหละ ลืมข้าวแม่กันแล้ว สี่ยี่สิบไปเลยพี่น้อง แม่ก็ยังเห็นเป็นเด็กหน่อยอยู่เนาะจ๊ะ โอ้ยพี่น้องสะใจกันนะ <coughs> ยังไม่รู้ แม่เลียให้ไหม เอาไหม สิเลียให้ลูก บอกไม่ต้องแล้วแม่ว่ะ ก็บ่ค่อยเผ็ดเป็นไรดอก เพราะว่าน้องแม่ว่า มะเขือเทศเนาะจ้ะมันก็เลยออกแดงๆ อ่าเป็นโน โอ้ย อืม แม่พอละ เนี่ยตามมัน
Nej.
อร่อยแซ่บพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Nang Mew ในเด้อค่ะ อีกช่องทางหนึ่งเด้อพี่น้องจ้าแฟนเพจ Nang Mew จ้า ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะที่เป็นกำลังใจให้ Nang Mew มาโดยตลอด พบกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าแซ่บๆเผ็ด